NinNai Channel
ดีอัพเราอยู่กับจอนนี่นาย
นี่
Channel
วันนี้เราจะมารีวิว อะไร
การ์ด
การ์ดสกิซา
อเม
Skibidi Toilet นะคะ
อี พี สอง
อี พี สองอู้หน้าซองเป็นแบบนี้
เราเอ็ม มาเอโรตี้ไปแล้ว
อ่า อันนี้เป็นหลังซองนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็น
เราจะแกะมาให้แล้ว
ซองสีเหลืองนะคะ อันนี้พี่นายแกะเลย แกะให้เพื่อนๆเห็นนะคะ
เฮ้ย ตัวนี้เหมือนตาตาตอด
โอ้ ภายในซอง
อันนี้จีแมน
อันนี้หนึ่งนะคะ
อันนี้อะไร
ใบที่หนึ่ง
อันนี้อเมล่าแมน
สอง
สอง
สาม
อันนี้ใบที่สาม
สี่
ใบที่สี่
ห้า
ใบที่ห้า
หก
ใบที่หก
มันจะมีตัว
เจ็ด
ใบที่เจ็ด
แปด
ใบที่แปด
เก้า
แล้วก็ใบที่เก้า อุ้ย ซองนี้สวยนะเพื่อนๆ ค่อยๆดูกันไปทีละอันนะคะ อันนี้เป็นทีวีแมน
แล้วมันก็เหมือนเดิมด้วยเพราะแบบนี้
จีแมน
มันก็จะเรืองแสงหมุนหมุนหมุนกัน
อันนี้จีแมน
ครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวอะไรอะมองไม่ค่อยเห็นเลยอะ
อาเมล่าแมน
Cameraman หรอโอเค
ใช
อย่างนี้เห็นแล้ว
่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นายกดด้านนี้ เออ เพื่อนๆเห็นแล้ว อุ้ย เพื่อนๆ ในคลิปมันหมุนได้ด้วยเพื่อนๆนี่
ไป
ต่อไปตัวนี้เป็น Audio Man
วิทุกคนตัวนี้อย่างเท่อะทุกคน
ตัวนี้เป็น อันนี้เป็นหัวกล้องวงจรปิด
อุ่นอ่อน
ตัวนี้เป็น ที วี แมน ใช่ไหม
อีวีมูแมน
ที วี Woman ตัวนี้เป็น
ไออัพสปิกเกอร์
อันนี้เป็น Audio Man นะคะ ไหน เดี๋ยวเรียงการ์ดให้เพื่อนๆดูก่อน
มีหลาย
ตอนนี้มันเละมากเลย
อุ๊ยอันนี้แม่ไม่ได้ทำให้
ต้น
อุ๊ย อันตัวนี้สวยมากเลย ตัวนี้เขาจะไปขอใครแต่งงานหรือเปล่า เขาถือแหวนด้วยเนี่ย
นะ
เนี่ยเขาถือแหวนด้วย
ทุกคนตัวนี้ยังไม่เคยตัวนี้ทุกคนยังไม่ได้
จีแมนตัวนี้จีแมนอาวุธอ่อน
ทุกคนตัวนี้
อืม
เจ้าทุกคนยังไม่เห็นเลย
เออ ตัวนี้เพื่อนยังไม่เห็นเลย โอ้ ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้เป็นร่างอัปเกรดหรือเปล่านะ
ไม่อัป
มี
ร้านอัปเกรด
เกรด
ใช่ไหม โอ้ นี่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นกล้องวงจรปิด ตัวนี้เป็น กรรไกร ตัวนี้เป็น
กระดาษ
กันไกร
กรรไกร ตัวนี้เป็นกรรไกร
กระดาษ
ตัวนี้เป็นกระดาษ
อันนี้กระได
กระดาษ นี่ทุกคนกระดาษ
อันนี้กรรไกรกระดาษ อันนี้เป็น
กรรไกรกระดาษกรรไกร
ไปก่อนนะอันนี้เป็นค้อน แล้วก็ตัวนี้
อะไร
เฮ้ยจีแมน
เป็น ทีแมน
ค้อนอันนี้เป็นกระดาษ
แล้วใบสุดท้ายเป็นกระดาษ โอ
อย่าลืมกดติดตามช่อง
้ อันนี้สวยมากเลยนะคะ
สำหรับ
สำหรับซองนี้แม่ว่าสวยเลยเนาะ มีทั้งหมดเก้าใบเหมือนเดิม
ไปซื้อ ไปซื้อกับที่โรงเรียนอีเจ้านายได้
ครับครับ อันนี้ไปซื้อที่พี่นายซื้อมาจากที่โรงเรียนนะครับ
ที่โรงเรียนอ่อนจี้เจ้านาย
ครับ
อย่าลืมกดติดตาม
จะจาตาจอนนินนายจะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง NinNai Channel อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ที่ช่อง NinNai Channel นะคะ บ๊ายบาย
น้องปี้